ไทยลีกมา 8 คน ศุภชัยชนาธิป 2 แข้งไทย ติด Top 10 นักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในอาเซียน ศุภชัยใจเด็ดครับกองหน้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็ชนาธิปสรงกระสินธ์กองกลางจาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับเป็น 2 ผู้เล่นไทยที่ติด Top 10 นักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในอาเซียนฤดูกาล 2024-2025 นะครับโดยอาเซียนฟุตบอลครับได้ทำการจัดอันดับแข้งที่มีมูลค่าสูงที่สุดในอาเซียน ซึ่งอันดับที่ 10 นะครับเป็นของมักซิมเบสเตียนสตาร์ชาวเบลเยียมของไลออนซิตี้เลเซอร์ครับที่มีมูลค่าอยู่ที่ 32.6 ล้านบาทนะครับอันดับที่ 9 เป็นของอีกอร์เซเกเยฟจาก BG ปทุมนะครับที่ 36 ล้านบาท อันดับที่ 8 ครับเป็นของลูก้าอาดิตจากทูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับที่มีมูลค่าอยู่ที่ 36 ล้านบาทนะครับอันดับที่ 7 ครับเป็นของเฟรสตี้อันวาเลสจาก BG ปทุมครับที่มีมูลค่าอยู่ที่ 36 ล้านบาท อันดับที่ 6 ครับเป็นของมาทิอูสวากัสจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่มีมูลค่าอยู่ที่ 36 ล้านบาท อันดับที่ 5 ครับเป็นของชนาธิปสรงกระสินธ์จาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่มีมูลค่าอยู่ที่ 36 ล้านบาท อันดับที่ 4 นะครับเป็นของศุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีมูลค่าอยู่ที่ 43.5 ล้านบาทครับ อันดับที่ 3 ครับเป็นของลูคัสคริสบิมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่มีมูลค่าอยู่ที่ 43.5 ล้านบาท อันดับที่ 2 นะครับเป็นของกิลเยเมบิสลีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่มีมูลค่าอยู่ที่ 65 ล้านบาท และอันดับที่ 1 นะครับเป็นของบาสเลมเซล่ากองกลางจากไลออนซิตี้เลเซอร์ครับทีมในพรีเมียร์ลีกสิงคโปร์ที่มีมูลค่าอยู่ที่ 1.8 ล้านยูโร หรือประมาณ 65 ล้านบาทนะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วย และก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์ลิงค์ดูบอลไว้ด้วย ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ